วันนี้มาเอาใจคนชอบกินพริกนะครับ ทำพริกดองเก็บไว้ทานกันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีพริกสดนะครับ น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำบ๊วย เราก็มาเตรียมล้างพริกให้สะอาดนะครับ สูตรเกาหลีนะครับ เพจเห็นเขาทำกันมีสองแบบก็คือแบบไว้ก้านคั่วด้วยนะครับ เราตัดก้านคั่วออกกับ บางสูตรก็จะเด็ดเอาก้านคั่วทิ้งไปด้วยนะครับ ก็เลยมาทำทั้งสองแบบเลยแล้วกัน แล้วก็จะต้องมีไม้จิ้มฟันนะครับ หรือว่าเป็นไม้แหลมๆนะครับ เพื่อจะจิ้มให้พริกมันมีรูนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราดองน้ำดองมันจะได้เข้าไปในตัวพริก เวลากัดมันก็จะได้มีรสชาติของน้ำดองเข้าไปข้างใน จะมีความเผ็ดเปรี้ยวหวาน ผสมกันไปนะครับ แต่ว่ายังไงก็มีความเผ็ด ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เก็บไว้ได้เป็นปีนะครับ ก็หลังจากเราล้างพริกเราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะ เราก็พยายาม นั่งจิ้มนะครับ จิ้มจิ้มจิ้มไปนะครับ ให้มันมีรูเพื่อที่จะให้ น้ำดองมันซึมเข้าไปได้นะครับ สวมถุงมือนิดนึงก็ได้นะครับ จะได้ไม่ร้อนมือนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมขวดโหลนะครับ ขวดโหลที่เราเตรียมก็ขวดโหลที่เราเหลือใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดโหลจากการใส่แยม หรือว่าขวดโหลเราไปซื้อมาเตรียมไว้ก็ตาม ไซส์ขวดโหลใหญ่เราก็เตรียมพริกเยอะหน่อยก็ได้นะครับ ทำการล้างให้สะอาดแล้วก็ลวกน้ำร้อนนะครับ ลวกทั้งตัวขวดโหลแล้วก็ฝาให้สะอาดนะครับ จะได้ฆ่าเชื้อนะครับ หลังจากเรา ลวกฆ่าเชื้อภาชนะหรือว่าขวดโหลเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ วาง ทิ้งไว้สัก ครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำการเอา พริกที่เราทำการเตรียมไว้ บรรจุภัณฑ์ <laughs> ทำการ แพ็คใส่เข้าไปนะครับ ก็คือเรียงเข้าไปในขวดนะครับ ดูเป็นขั้นเป็นตอนดีไหมครับ อันนี้เราก็ทำการเรียงนะครับ เรียงพริกเข้าไปจนจนเต็มนะครับ ก็ให้มันพอดีพอดีนะครับ เอาเอาเป็นว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็เรียงแบบนั้นแล้วกันนะครับ เอาใส่ใส่เข้าไป ถ้ามีโหลใหญ่ก็ใส่โหลใหญ่นิดนึงจะได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราชอบเก็บไว้ทำนานๆ แบบว่าไม่ต้องมาทำบ่อยๆ เราก็ทำทีเดียวเยอะๆก็ได้นะครับ โหลใหญ่ๆนะครับ หรือว่าทำเป็นเล็กๆ เป็นของฝากก็ได้นะครับ อันนี้ใส่เต็มเสร็จแล้วนะครับ เพจซื้อพริกไป ยี่สิบบาทนะครับ ได้สองขวดโหลเล็กๆ คราวนี้เราก็มาเตรียมน้ำดองนะครับ ก็คือใช้น้ำเปล่าประมาณสองแก้วนะครับ อยู่ที่ภาชนะเนาะ เพจมีสองขวดก็เตรียมไว้สองแก้ว ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณสองช้อน สองช้อนแกงนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณสองช้อน สองช้อนแกงนะครับ ไม่ต้องพูนมากก็ได้นะครับ ใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะหวานเกินนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานก็คือตัดความหวานออกไปนิดนึงก็คือใส่นิดหน่อย แล้วก็น้ำบ๊วยนะครับ น้ำบ๊วยก็คือที่เพจสอนทำน้ำบ๊วยนะครับ ก็คือเก็บแช่ตู้ไว้บ้างก็ได้นะครับ ไว้มาทำน้ำดองพริกดองอันนี้ก็ได้นะครับ น้ำบ๊วยก็ประมาณสองช้อนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ตั้งไฟให้มันเดือดเลยนะครับ อย่าลืมไปดูย้อนคลิปหลังคลิปก่อนหน้านี้นะครับ น้ำบ๊วยนะครับ สามารถเอามาใช้ได้หลายหลายงานเลยนะครับ พอเดือดแล้วนะครับ เราก็จะมาเติมน้ำส้มสายชูนะครับ อันนี้น้ำส้มสายชูเนี่ยควรที่จะมีประมาณ เอ่อ อย่างภาชนะเรามีขวดไซส์ไหนเนี่ย เราก็ควรมีใส่น้ำส้มสายชูให้ได้ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของขวด ขวดโหลหรือขวดที่เราเตรียมไว้นะครับ ของเพจก็ขวดโหลไซส์เล็ก เพจก็ใส่ประมาณสี่ช้อนนะครับ หลังจากเดือดเข้ากันแล้วนะครับ ก็ปิดไฟแล้วก็รินใส่เข้าไปในขวดที่เราเอาพริกเตรียมไว้แล้วเลยนะครับ ใส่ไปขณะร้อนๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความเผ็ดความเปรี้ยวก็เพิ่มน้ำส้มสายชูเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ไว้อุณหภูมิห้องนะครับ ไว้ประมาณห้าวันนะครับ หลังจากห้าวันเราก็เอามาทานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดทานแล้วเราก็ทานไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็เก็บได้เป็นปีนะครับ อย่าลืมทำกันนะครับ เป็นการถนอมพริกไว้กินนานๆด้วยด้วยนะครับ เอาใจคนชอบทานเผ็ดนะครับ อย่าลืมทำกันนะครับ ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ